ครับ อ่า พัสดุมาตั้งแต่ขั้นตอนแกะกล่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO นะครับ สั่งมาจากเว็บออนไลน์นะครับผม อ่า เช็คดูความเรียบร้อยก่อนกล่องสภาพกล่อง อ่า ครับ ของภายในกล่อง มีอะไรบ้าง อ่า ถังน้ำ ถังแรงดัน ถังเก็บน้ำแรงดันนะครับ อ่า กล่องมีรอยบุบนิดหน่อย อ่า สายนะครับผม สายน้ำ อ่า สายน้ำเกรดฟู้ด ฟู้ดเกรดนะครับ เกรดอาหาร อ่า อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ต่างๆ อ่า เช็คความเรียบร้อยก่อน อันนี้ อ่า ก่อนกดรับสินค้านะครับ อ่า จะแถมหัวก๊อกมาให้ด้วย อ่า นี่อุปกรณ์เขาประกอบมาให้แล้วแบบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะครับ อ่า ที่เหลือก็พวกกรองไส้กรองพวกเนี้ยก็จะยัดเข้ามาในถังเรียบร้อย แต่ว่าเราต้องแกะอีกทีนึงเพื่อมาแกะพลาสติกที่ซีลกรองในแต่ละไส้ออกนะครับผม สามไส้ อ่าครับ นี่กรองเคเบิล เอ้ย กรองคาร์บอน กับกรองแบบ อ่า อะไรอะ เมมเบรน อ่า ครับผม อันนี้รูปอีกมุมหนึ่ง อ่า มุมด้านหลัง ดูสภาพไม่บุบสลาย อ่า นี่ถังแรงดัน ถังเก็บน้ำแล้วมีแรงดันด้วย มันจะมีแบบถุงลมอยู่ข้างใน ดันน้ำออกมาอีกทีนะครับ เก็บน้ำได้ประมาณ สาม ลิตร กว่าๆ สามเจ็ดห้า มั้ง ตามสเปคที่มันเขียนมานะ อ่า ครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าคลิปกัน แต่ระหว่าง อ่าเนี่ยคลิป
คลิปนี้นะครับ แนวทางการต่อเครื่องกรองน้ำ RO นะครับผม อันนี้ผมต่อเสร็จไว้แล้วนะครับ ผมไล่ตามคู่มือ นี่ผมจะแสดงให้ดูว่าท่อน้ำเข้า น้ำเข้าคือเส้นไหนเส้นนี้ อันนี้วาล์วเป็นจากเครื่องกรองน้ำตัวเก่าผม ท่อน้ำเข้าคือเส้นนี้ อ่าเนี่ย อันนี้คือท่อน้ำเข้านะครับ ถ้าใครงงครับจำไว้เลย มีหนึ่งเส้นท่อน้ำเข้า อ่า หนึ่งเส้นท่อน้ำออกนะครับ คือเส้นนี้ แล้วก็คือเส้นนี้ ภาพรวม น้ำออก อ่าก๊อกนะครับ อันนี้ก๊อกนี่แถมมากับเซตมันเลย น้ำเข้าน้ำออก ทีนี้น้ำเข้าถัง อ่าจากกรองคาร์บอนสุดท้าย นี่คือน้ำเข้าถังแรงดันนะครับ ถังแรงดันนี่มีวาล์ววาล์วนี่เราต้องเปิดไว้ตลอด เพราะว่าในเนี้ย มันจะเป็นที่เก็บน้ำสำรอง แล้วก็มันจะมีแบบถุงลมเป็นช่วย ดันน้ำให้ด้วยนะครับผม อ่าถุงลม อันนี้จะเป็นท่อเติมอากาศ นะครับ มันจะรักษาแรงดัน อ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด พี เอส ไอ นะครับผม เพื่อดันน้ำเวลาเครื่องมันออฟไลน์หรือเครื่องมัน อ่าตัด การทำงานนะครับผม อ่าท่อมีอะไรบ้างเมื่อกี้พูดไปแล้วท่อน้ำออก ท่อน้ำเข้าคือเส้นนี้ อ่าเวลาเราไล่สายเราจะได้ ต่อถูกนะครับผมมีน้ำเข้าน้ำออกสองละ อ่าทีนี้อีกท่อหนึ่ง เดี๋ยวนะน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็น้ำเก็บในถัง เส้นนี้ นะครับสำหรับคนที่ต่อแล้วดูรูปแล้วงงๆรูปในกระดาษคู่มือนะครับ แล้วก็อันนี้นี่คือวาล์ววันเวย์วาล์วทางเดียวนะครับผม อันนี้คืออะไรนี่คือท่อน้ำทิ้งมีสี่เส้นนะครับผม น้ำ เข้าหนึ่ง น้ำออกสอง อ่าออกเข้าถังพักน้ำหรือถังแรงดัน สาม นะครับแล้วก็ ท่อน้ำทิ้ง อ่า เป็นลงไปในถังข้างล่างอันนี้ท่อน้ำทิ้งเนี่ยผมจะ เก็บน้ำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับผม ผมอ่านในคู่มือมันบอกว่า อัตราส่วนระหว่างน้ำดีกับน้ำทิ้งคือหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสาม หนึ่งคือน้ำทิ้ง อ่าสามส่วนคือน้ำดีที่เรา ที่มันไปเก็บไว้ในถังหรือ เราเปิดผ่านก๊อกอ่า ครับผม ระบบของ การกรองน้ำ RO เนี่ย <coughs> หลักการมันก็คือมีน้ำดีน้ำเสียนะครับน้ำน้ำดีกับน้ำทิ้งอ่าครับผม นี่คือกรองเมม membrane นะครับผมตัวนี้เป็น เจ็ดสิบห้า จี พี ดี นะครับผม น่าจะเป็นเจ็ด อ่าเป็นอัตราการ flow ของมันนะแกลลอนต่อนาทีแบบนี้ ครับ อ่าอันนี้ให้ดูกรองคาร์บอนขั้นตอนสุดท้าย อันนี้คือกรองขั้นตอนแรก พี พี นะครับผมผมจะเขียนไว้อยู่ อ่า จี เอ ซี กรองขั้นที่สองกรองขั้นที่สาม ซี ที โอ นะครับผม อันนี้ปั๊มน้ำ ตัวปั๊ม ถามว่าการทำงานดังไหม เงียบมากครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าวาล์วต่อละวาล์ว มันจะมีพวกวาล์วเช็คแรงดันน้ำแรงดันต่ำวาล์วแรงดันสูงอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นโซลินอยด์วาล์ว อ่าเนี่ยลองฟังนะนี่ผมถ่ายประมาณเนี้ย นี่คือเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับผม เงียบ ส่วนเสียงซีดซีดเสียงซ่าซ่านี่คืออะไรนี่คือเสียงตัวนี้ เสียงวันเววาล์วตัวเนี้ยเห็นไหม จะมีเสียงแบบเนี้ย น้ำมันจะไหลออกเป็นน้ำทิ้ง นะครับนี่ก็คืออะแดปเตอร์ ไฟบอกสถานะสีแดง นะครับปั๊มน้ำ ตัวนี้ ซื้อมาในราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับจากเว็บออนไลน์ ต่อไว้ เป็นอาทิตย์ละ นะครับผม อันนี้อ่าผมจะบอกอย่างว่า ตอนที่ประกอบเสร็จผมเปิดปล่อยน้ำทิ้งปล่อยปล่อยทิ้งเลยทั้งน้ำ ก๊อกที่เราจะเอามาใช้ มันจะขุ่นก่อนนะครับแล้วก็ยิ่งไอตัวน้ำทิ้งอ่ะ จะขุ่นมากเปิดทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาทีอ่ะครับผม ดูภาพรวมนะครับ จะมีแบบนี้สายที่เราต้องต่อเองก็คือเขาจะให้มามีสี่เส้นนะครับผม คือหัวตัวนี้น้ำออก หัวตัวนี้เก็บลงถัง อันนี้ท่อน้ำเข้า อันนี้ ท่อน้ำทิ้ง นะครับย้ำกันอีกทีหนึ่ง อ่ามีแค่นี้แล้วก็ต่อปลั๊กไฟแค่นั้นนะครับผม ก็ใช้งานได้เลยนะครับเขาประกอบกึ่งสำเร็จมาให้แล้วแหละ นะครับผม โอเคนะครับผม จบคลิปนี้ไปครับ